สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวาดซูชิแบบง่ายๆกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เปิดตัวรักษาความเสถียรก่อนค่ะ พอเปิดตัวนี้เนี่ยเส้นของเราก็จะตรงมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกแปรงสีนะคะ เราใช้เป็นปากกา marker แบบแข็งค่ะ เลือกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เพิ่มไซส์ของเส้นให้ใหญ่ขึ้น ตรงนี้เนี่ยเราจะไปวาดเป็นตัวข้าวค่ะ หลังจากนั้นปรับ layer ให้เป็นสีเข้ม แล้วก็วาดตัวข้าวลงไปเลยค่ะ ขีดลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ค่ะ เลือกสีแดงค่ะ เราจะมาวาดทูน่าที่อยู่บนตัวข้าวกันค่ะ พอเลือกโทนสีที่ชอบแล้วนะคะ ก็วาดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆวาดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเพิ่มเงาให้เจ้าซูชิกันค่ะ ภาพจะได้ดูมีมิติมากขึ้น คลิกไปที่ layer ที่ต้องการเพิ่มเงา คลิกตรง Alpha Lock นะคะ เวลาเราระบายสีเนี่ย สีมันก็จะไม่ไปเลอะ layer อื่นค่ะ จากนั้นเลือกสีที่เข้มขึ้น แล้วก็ไปที่แปรงสีนะคะ เราจะมาเปลี่ยนแปรงสีให้เป็น airbrush สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สีที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะฟุ้งๆหน่อย การระบายเงาเนี่ย ถ้าเป็นเรานะคะ เราก็จะระบายตรงขอบๆของมันค่ะ เราก็จะเห็นว่าขอบของมันเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้น ตัวทูน่านะคะก็จะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ พอเราระบายจนพอใจแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มเงาให้กับตัวข้าวกันค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกตรง Alpha Lock ตรง layer ของตัวข้าวนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกสีให้เข้มขึ้นค่ะ เนื่องจากข้าวเนี่ยเป็นสีขาว เราก็จะเลือกสีเงาให้เป็นสีเทาๆหน่อยนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ค่อยๆระบายเงาลงไปเลยค่ะ ถ้าสียังไม่ชัดนะคะ เราก็สามารถเพิ่มความเข้มให้กับสีได้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กลับไปที่ตัวของ layer ทูน่าค่ะ เราจะมาทำลายสวยๆแบบในรูปตัวอย่างนะคะ เลือกสีโทนที่อ่อนลงนะคะ แล้วก็ปรับลดไซส์ของแปรงสีนะคะ ให้ลดลงค่ะ อ๋อ อย่าลืมกลับไปเลือกเป็นปากกา marker แบบแข็งด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆวาดลงไปแบบนี้เลย เราจะวาดประมาณ 3 เส้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะเปิดไม้บรรทัดสมมาตรเพื่อมาตกแต่งหน้าตาของน้องกันค่ะ ตัวไม้บรรทัดสมมาตรเนี่ยจะช่วยให้เราวาดทั้งซ้ายและขวาเท่ากันค่ะ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็ซูมเข้าไปเลย ค่อยๆวาดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งหน้าตาได้ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะเลือกเป็นสีชมพูนะคะ มาวาดเป็นปากค่ะ เราจะเพิ่มกิมมิคเล็กๆนะคะ เหมือนน้ำลายไหลลงไป เพราะฉะนั้นเราจะปิดไม้บรรทัดสมมาตรก่อนค่ะ แล้วก็วาดลงไปตรงนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มความน่ารักให้กับตัวน้อง ซูชิทูน่าของเรานะคะ โดยการวาดแก้มลงไปค่ะ เราจะแต้มลงไปเป็นขีดเล็กๆ2ขีดแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ตัวการ์ตูนของเราเนี่ยก็จะดูน่ารักมากขึ้นแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ตัวการ์ตูนของเรานะคะ ซูชิทูน่า อ้วนกลมน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ลองไปวาดตามกันดูนะคะ เราใช้ แอป ibisPaint นะคะ ในการวาดเป็นแอปฟรีค่ะ สามารถโหลดมาวาดกันได้เลย ส่วนใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้เราวาดอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ